มาพบกันอีกแล้วนะคะ แล้ววันนี้ค่ะโบนัสก็มีศูนย์บริการเจ๋วๆเจ๋งๆ มาฝากกันอีกเช่นเคยค่ะ ตอนนี้โบนัสอยู่ที่ Auto Lift Tech แถวแถว Happy Land ค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะบอกเลยว่าเป็นอีกที่หนึ่งที่ทั้งแจ๋วทั้งเจ๋งค่ะ เพราะว่าเขาใช้ผลิตภัณฑ์คุณภาพสูงทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ไฮไลท์เด็ดเลยค่ะ คอซุปเปอร์คาร์ต้องห้ามพลาดนะคะ เพราะว่าที่นี่สาวกซุปเปอร์คาร์เขารู้จักกันดีค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับผู้บริหารกันเลยค่ะ และตอนนี้นะคะโบนัสก็อยู่กับผู้บริหารของ Auto Lift Tech ค่ะ พี่ต้นค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องโบนัส
โหเข้ามาเห็นรถซุปเปอร์คาร์มากมายเลยคือพี่ต้นเองเนี่ยก็เป็นคนที่ชื่นชอบซุปเปอร์คาร์อยู่แล้วด้วยใช่ไหมคะหลงใหลในซุปเปอร์คาร์มีใช้รุ่นอะไรบ้างคะ
ครับผม ใช่ครับ ใช่ครับ จริงๆตอนนี้ก็จะเป็นข้างหลังนะครับก็เป็นLamborghini Huracan Evo
แล้วทำไมถึงชอบรถซุปเปอร์คาร์คะ
คือต้องบอกว่าสมัยตั้งแต่เราวัยรุ่นเด็กๆแล้วกันเราก็ชอบตั้งแต่เด็กๆแล้วนะครับก็เห็นตั้งแต่ Ferrari Lambo อะไรเงี้ยครับไล่มาเราก็มีความฝันก็อยากจะมีก็ทำธุรกิจค่อยๆเก็บขึ้นมาจนมีวันนี้ครับ
อันนี้ก็คือสร้างขึ้นมาเองเพื่อที่ตามความฝันของตัวเองสุดยอดมากเลยชอบคันไหนมากที่สุดที่แบบรู้สึกว่าขับแล้วเป็นตัวเองมากที่สุด
ใช่ครับ ใช่ครับ จริงๆตอนนี้ใช้ Lambo อยู่ครับก็ Huracan Evo ก็ชอบที่สุดแล้วครับ
ค่ะ เพราะอะไรคะถึงชอบรุ่นนี้
ต้องบอกว่า Lambo เขามีเอกลักษณ์คือเครื่องนะครับจะเป็นเครื่องเขาเรียกว่า NA เป็น V10 เครื่องใหญ่แล้วก็ไม่มีระบบอัดอากาศนะครับมันก็จะทำให้เสียงเร้าใจเวลาเร่งเวลาเปลี่ยนเกียร์ครับเสียงดุดันก็ถูกใจเรานะฮะ
ขับมันอะไรอย่างนี้
ขับมันดุดันนะครับเวลาไปไหนเสียงดังๆมีคนมอง
<laughs> หล่อด้วยคนขับหล่อด้วยขับไปก็คือสาวๆกรี๊ดแล้วด้วยความที่ชื่นชอบรถเนี่ยมีช่อง
<laughs> นะครับ ครับ
YouTube เป็นของตัวเองใช่ไหมคะเป็นยูทูบเบอร์ด้วย
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะช่องชื่อว่าอะไรคะ
ชื่อ Carzaathailand นะครับ
เป็นช่องเกี่ยวกับอะไรคะ
เป็นช่องที่เกี่ยวกับรีวิวรถซูเปอร์คาร์ คือตัวเองเป็นคนที่ชอบรถซูเปอร์คาร์อยู่แล้วแล้วก็มีโอกาสได้มาถ่ายคลิปอะไรเงี้ยก็เลยทำช่องให้เพื่อนๆชมแล้วก็บังเอิญว่าเพื่อนก็ที่ติดตามนะครับก็ชอบกันแล้วก็วันนี้ก็เลยมี sub ค่อนข้างพอสมควรนะครับ
มีกี่เท่าไหร่ละคะ
ประมาณ 80,000 กว่าคน
80,000 Subscribe แล้วโอ้โหนี่ก็คือดูว่าเป็นยูทูบเบอร์ดาวรุ่งเลยนะคะใครที่ชอบซุปเปอร์คาร์ก็ติดตามได้ใช่ไหมคะที่ Carzaa Thailand
ครับ ครับครับผม ครับ ใช่ครับใช่ ครับผม
ค่ะแล้วอย่างการดูแลรถซุปเปอร์คาร์เนี่ยมีความแตกต่างหรือว่ามีรายละเอียดที่มากกว่ารถทั่วไปปกติยังไงบ้างคะ
ครับ คือรถซูเปอร์คาร์ต้องสวยใช่ไหมครับต้องดูดีนะครับต้องทำให้รถสวยเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ทำให้รถดูดีดูสวยก็จะมีหลายๆอย่างทั้งในเรื่องของการทำให้ผิวเนี่ยสวยงามแล้วก็ปกป้องตัวสีของรถ
ก็คือพูดง่ายๆต้องเนี๊ยบ
ใช่ครับ
ขับไปก็คือต้องแบบว่าว้าวแล้วลูกค้าที่นำรถเข้ามาใช้บริการเนี่ยค่ะ
ครับ
ส่วนใหญ่เป็นซุปเปอร์คาร์ไหมคะ
จริงๆ Auto Lift Tech นะครับมี Product หลายตัวนะครับก็คือคอนเซปต์ก็คือเขาเรียกว่าประดับยนต์ครบวงจรนะครับมีตั้งแต่ในเรื่องของกล้องบันทึกภาพนะครับในเรื่องของจอติดรถยนต์นะครับเครื่องเสียงรถยนต์นะครับในเรื่องของฝาท้ายไฟฟ้าบันไดข้างไฟฟ้าแล้วก็มาจนถึงในเรื่องของการปกป้องดูแลรักษารถนะครับในเรื่องของการเคลือบแก้วในเรื่องของการ wrap รถคือครบทุกอย่างนะครับรถที่เข้ามานะครับมีตั้งแต่รถบ้านเลยนะครับจนถึงรถซูเปอร์คาร์เลยครับ
ก็คือที่นี่ไม่ใช่รับแต่ซุปเปอร์คาร์อย่างเดียวนะคะ รับทุกรุ่น คือตั้งแต่รถบ้านจนถึงซุปเปอร์คาร์คือมาได้หมด
ใช่
ถ้าเป็นรถซุปเปอร์คาร์เนี่ยเคยมีรุ่นไหนเข้ามารับบริการบ้างคะ
เข้ามาเยอะมากนะครับตั้งแต่เฟอร์รารี่ก็มีนะครับตั้งแต่รุ่นแรกๆนะครับ3430นะครับ458นะครับ488ก็มีนะครับรุ่นพิเศษ458
ค่ะ
Speciale อะไรอย่างเงี้ยคือเรามาหมดแล้วรุ่นใหม่ๆก็จะเป็นตัวโรม่านะครับก็มาแล้ว
และที่ Auto Lift Tech เนี่ยมีการให้บริการอะไรบ้างคะ
ที่นี่เป็นศูนย์บริการของ NAC Coating Solution นะครับที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของ Nipponpaint นะครับก็จะมีในส่วนของผลิตภัณฑ์น้ำยาในการดูแลรักษารถนะครับขัดเคลือบแล้วก็เคลือบแก้วด้วยนะครับในส่วนของประดับยนต์เนี่ยก็จะมีเรื่องของเครื่องเสียงรถยนต์นะครับตัวของกล้องบันทึกภาพนะครับฝาท้ายไฟฟ้าบันไดไฟฟ้านะครับมีหลากหลายให้เลือกครับ
โอ้โห คือมีการบริการมากมายเลยจริงๆนะคะคุณผู้ชมฟังแล้วก็อยากมารับบริการอย่างแน่นอนค่ะถ้าคุณผู้ชมนะคะที่ดูรายการอยู่จะมาใช้บริการเนี่ย
ครับ ครับผม ครับ
มีโปรโมชั่นอะไรบ้างคะ
ครับสำหรับโปรโมชั่นของเคลือบแก้วนะครับตอนนี้มีโปรโมชั่นแพ็กเกจ1ปีนะครับอยู่ที่ 9,900 บาทแล้วก็ถ้าเป็นแพ็กเกจ2ปีนะครับอยู่ที่ 14,900 บาทครับสามารถ เข้ามาใช้บริการได้กับรถทุกไซส์เลยครับ
โปรโมชั่นเด็ดขนาดนี้นะคะแล้วก็ดูแลโดยคนที่รักแล้วก็หลงใหลในรถยนต์แบบนี้รับรองว่าถ้าคุณผู้ชมมาใช้บริการนะคะจะต้องได้รับบริการเสมือนว่าเป็นรถของพี่ต้นเองอย่างแน่นอน
ครับ ครับผม
นะคะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่ต้นมากๆค่ะขอบคุณคะ
ครับ ยินดีครับผ่ม
ถ้าคุณกำลังมองหาศูนย์บริการที่ครบวงจรนะคะใส่ใจรายละเอียดแบบนี้แล้วก็ยังเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพสูงอย่าง Naxpro by Nippon Paint ที่นี่ก็เป็นอีกที่หนึ่งค่ะที่คุณผู้ชมไม่ควรพลาดนะคะเดินทางสะดวกแล้วก็บริการสุดประทับใจนะคะที่นี่เลยค่ะ Auto Lift Tech อยู่ที่ถนน Happy Land สาย1นะคะรับรองว่ามาแล้วจะต้องแฮปปี้กลับบ้านไปอย่างแน่นอนค่ะ